ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ช่องไทบ้านเลี้ยงควายบิ๊กอุบลนิลมงคลนะครับมื้อนี้เปิดควายอยู่คอกเจ้าของเลยครับมื้อนี้เปิดควายอยู่คอกเจ้าของ เอ่อตัวนี้เป็นลูกสาวแก้วฟ้านะครับเด้อ สองปีสองเดือนพี่น้องฟันน้ำนมครับ ตัวนี้ฟันน้ำนมนะครับพี่น้องตัวนี้ฟันน้ำนมสองปีสองเดือนลูกสาวของแก้วฟ้าตอนนี้ส่วนสูงก็ประมาณ ร้อยสามสิบเจ็ดบวกครับผมอนาคตก็ร้อยสี่สิบบวกแน่นอนครับเบื้องเหลี่ยมตัวนะครับ ตัวนี้เปิดราคานะครับเด้อเปิดราคาเลยครับอยู่คอกเจ้าของเอง ครับผมนี่นะครับลูกสาวแก้วฟ้า สองปีสองเดือนครับผมตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาเกษตรกรจับต้องได้พี่น้องบ้านเฮา เอาไปเฮ็ดลูกเข้าสนามได้ครับหรืออัดไปประกวดได้ครับผม ตัวนี้เปิดไปสองแสนหาครับผมต่อรองได้เล็กน้อยเด้อครับเด้อเปิดราคามองเอาครับราคาพอฟังเลยครับลูกสาวแก้วฟ้าเด้อครับเด้อ ตัวนี้ครับ สองปีสองเดือนครับฟันน้ำนุ่มเด้อครับพี่น้องเด้อฟันน้ำนุ่ม สนใจตัวจริงนี่ก็เขามาเบิ่งได้ครับเดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรเบอร์โทรก็คือศูนย์ เก้า สี่ สาม หก เก้า แปด ห้า สอง เก้านะครับเซียนคมครับเปิดราคาควาย หน้าคอกเด้อครับเด้อลูกสาวแก้วฟ้าสองปีสองเดือนครับสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกเด้อพี่น้องอนาคตร้อยสี่สิบบวกขึ้นแน่นอนครับผมเพราะว่าแม่เพิ่นร้อยสี่สิบบวกครับแม่เพิ่นลูกก็ต้องไปกว่าแม่เนาะครับพี่น้องตัวนี้ครับลูกสาวแก้วฟ้าเด้อครับเด้อเบิ้งใกล้ๆครับเบิ้งอ้อมรอบตัวนี่ครับฟันน้ำนุ่มเด้อครับพี่น้องเด้อฟันเต็มปากเลยครับผมเปิดราคาไว้ สองแสนห้าหมื่นบาทครับต่อรองได้เล็กน้อยครับผมขาลูกครับเลี่ยมตัวสวยครับ เลี่ยมตัวสวยเบิ้งถ่ายน้ำครับเดี๋ยวเบิ้งถ่ายครับ เบิ้งถ่ายน้ำเด้อครับเด้อ เบิ้งถ่ายครับถ่ายสวยครับ ลูกสาวแก้วฟ้าครับผมใครมักควายเผือก เอาไปพัฒนาต่อราคา สองแสนห้าหมื่น บาทครับผมเดี๋ยวจบไปอีกเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อมีหลายตัวสิเปิดราคาหนาคอกครับผมครับผมอ่าเปิดแม่ที่สองนะครับเด้อ เป็นควายเราเกาอุบลเฮาครับสายอ่างเด้อพี่น้องเด้อสายอ่างแม่จ่ายลูกครับเป็นลูกที่สองในท้องนะครับเด้อเป็นลูกที่สองควายก็ร้อยสามสิบเจ็ดบวกครับลูกที่สองในท้องสายอ่างสายพัฒนาครับ ตัวนี้ก็ ท้องนะครับพี่น้องท้องแปดเดือนกว่าผสมจริงเทอร์โบนะครับตัวนี้ผสมจริงเทอร์โบของไอ้สีจันทร์ยี่สีเฮาเจ้าของเทอร์โบนะครับเด้อ ลูกเทอร์โบแปดเดือนกว่าครับพี่น้องเกิดจากการผสมจริงนะครับ เป็นเป็นแม่ แม่เราเก่าอุบลเฮาครับผมสายอ่างครับพวกนี้ผมจะเน้นเน้นเรื่องพวกเน้นน้ำนมครับผม อ่าจะมีตะกล้วยอ่างๆครับแม่ใจลูกแล้วครับผมนี่ ท้องเทอร์โบได้ แปดเดือนกว่าครับพี่น้องเกิดจากการผสมจริงนะครับ อยู่ข้อกี่สีจันเฮาอ้ายไส้ นี่แหละครับตัวนี้เปิดไว้ แสนสองครับผมตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับผมตัวนี้ครับ เปิดเปิดไว้ครับผมแม่สายอ่างเลยครับพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับผม เบิ่งใกล้ๆเลยครับพี่น้องร้อยสามสิบเจ็ดเลยครับตัวนี้พ่จกตาเกษตรกรน้ำกัน นี่แหละครับท้องแน่นอนตรวจท้องได้คู่โตครับ บ่ท้องบ่ขายครับ เอาราคาความเป็นจริงว่ากันครับพี่น้อง นี่แหละครับ ซื้อหนึ่งได้สองครับผม ซ้ำซื้อเฮือนแถมซ่านเด้อพี่น้องเด้อ เอาเมียก็ซื้อเฮือนแถมซ่านนะครับ ซื้อผู้สาวก็ซื้อเอาผู้มีลูกโลดจังหวัดเฮ็ดยาก นี่แหละครับ ลูกสองในท้องนะครับเด้อแปดเดือนกว่าท้องเทอร์โบของพี่ศรีจันทร์วีศรีครับเปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับผม สายอีสานเราเก่า ท้องสองในท้อง เบอร์โทรกะศูนย์เก้าสี่สามหกเก้าแปดห้าสองเก้าครับผม